สรุปค่าใช้จ่ายไปแฟนมีตน้องดรีมที่เกาหลีค่าตั๋วเครื่องบินจองผ่าน ทริป ดอท คอม นะคะสายการบิน T'way ไปกลับ หกพันห้าร้อย บาทไม่มีลดกระเป๋า ที่พักเพื่อเราจองผ่าน Airbnb นะคะ สาม คืนหารกับเพื่อน สอง คน ตกคนละ สามพันเจ็ดร้อยหก บาทนะคะ ที่พักอยู่ใกล้สถานีฮงอิก ทางออก สาม นะคะ อยู่ในฮงแดนะคะ ค่าบัตรแฟนมีต สามพันแปดร้อยแปด บาท รวมค่ากดแล้วก็ค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศในคอนคือแบบคิดถึงน้องดรีมมาก ไม่ได้เจอกันแบบเป็นปีแล้วนะคะ
รอบนี้ก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจ
แล้วก็นี่จ้าฉันเลิกกับสีเหลืองของฮีน่ารักมากได้เจอใกล้ๆมากๆ แล้วก็นี่จีซองค่ะ น้องเล็กของเราเด็กที่เกิดเช้าที่สุดบนโลกใบนี้ ตามมาด้วยแฮชานวันนี้แบบมีแบบเสิร์ฟมาก นี่เจโน่คิดถึงมาก ตาขีดของฮีคือแบบ ฮะคิดถึงฮีอีกแล้วอะ ตามด้วยมาร์คลี รอบนี้เป็นรอบที่เราได้เห็นทุกคนใกล้มากๆ แล้วก็ที่เสิร์ฟอะ ที่นั่งเราแบบค่อนข้างดีด้วยแหละเลยแบบได้เห็นแบบใกล้ๆอะ มีโค้งคำนับหนึ่งที น่ารักหนอแล้วก็นี่จ้า แจมินของฉันเอง คือแบบฮีเสิร์ฟมาก เดินวนเดินวนหลายรอบมาก แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจออินจุนนะคะทุกคน คือแบบได้เห็นใกล้ๆแบบ เอ้ยน่ารักอ่ะ ที่น่ารักหนอ โบกไม้โบกมือ น่ารักบอกแปลกเวอร์ มาต่อกันด้วยค่ากิน ค่ากินเรากินไปประมาณ สามพัน นะคะ รวมๆนะคะ ก็ กินหนักทุกมื้อ กินแบบจัดเต็มทุกมื้อหารกันกับเพื่อนก็คือราคาประมาณนี้ แล้วก็ค่าขนมค่าของแบบกระจุกกระจิกอะไรของเราเนี่ยประมาณ ห้าร้อย รวมๆทริปนี้เราใช้ไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับใครที่แบบ เอออยากดูเป็นแนวทางราคานี้ก็คือไปดูมีที่เกาหลีได้แล้วค่ะ